เดี๋ยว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 อยู่อยู่ตรงนั้นอย่าอย่าอย่าข้ามเส้นนั้นมา บีบีออกไปข้างนอกมาถ่ายรายกงถ่ายรายการตอนนี้ยิ่งระบาดอยู่อย่ามาเข้าใกล้ลูก โอ้บีก็ตอนนี้เชื้อโรคเชื้อโรคมันเยอะมากบีต้องนอนแยกเพื่อความปลอดภัยของลูกและเรา เธอนอนกับหมามาใช่ไหมเมื่อคืนนี้
ใช่ไง
นอนกับหมา นี่ขนคน
เมื่อก่อนหน้านั้นก็ยังนอนกับหมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮัลโหล กันเองฮะ อ่า งงเลยดิ งงเลยดิ อ่า นอนกับชิซุกะกับโนบิตะไงล่ะ Good morning แล้วกัน นะฮะ นี่กี่โมงวะเนี่ย เก้าโมงโอเค อ่ะไม่ต้องงง เอางี้แล้วกันไม่เล่าเยอะว่า ทำไมมาอยู่แบบนี้ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานมันคือแบบนี้ครับ
พ่อกลับมาละ
อ่า
เดี๋ยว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 อยู่อยู่ตรงนั้นอย่าอย่าอย่าข้ามเส้นนั้นมา บีบีออกไปข้างนอกมาถ่ายรายกงถ่ายรายการตอนนี้ยิ่งระบาดอยู่อย่ามาเข้าใกล้ลูก โห
ยังไม่ทำอะไรเลย อยากอยากหอมป้า
เออ ไม่ได้บี
อะไรวะ
ไปเดี๋ยวนี้เลยไปอาบน้ำเลย
อ่าเดี๋ยวอาบน้ำแล้วเดี๋ยวมา
ไม่ต้องมา นอนบ้านนู้นไปเลย โอ้บีก็ตอนนี้เชื้อโรคเชื้อโรคมันเยอะมาก บีต้องนอนแยกเพื่อความปลอดภัยของลูกและเรา
ไม่เราก็ฉีดวัคซีนแล้วไง
บีการฉีดวัคซีนไม่ได้การันตีว่าเธอจะติดหรือไม่ติด เชื้อโรคเดี๋ยวนี้มันน่ากลัวกลายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ ถูกไหม
เออแล้วฉีดน้ำเกลือหรือเปล่า
เออ
หลังจากนี้คือเวลาการออกไปถ่ายรายการคือเราต้องนอนแยกบ้านเงี้ยเหรอ
ใช่ เพื่อความปลอดภัย ไปเลย
นั่นแหละสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวาน เข้าใจแล้วใช่ไหม อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็ลงไปหาเมียหาลูกก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามานอนนี่แหละเรียบร้อย ไป
อารมณ์ดีแต่เช้าเลย Good morning พร้อมเองค่ะ
เอ้ยน้องพร้อม Good morning คร
เฮ้ย นี่ อัย่าเพิ่งเข้ามาใกล้
บ อะไรตกใจ
อย่ามา ฉันรู้ฉันเห็นฉันส่งกล้องวงจรปิด เธอนอนกับหมามาใช่ไหมเมื่อคืนนี้
ใช่ไง
นอนกับหมา นี่ขนคน
เมื่อก่อนหน้านั้นก็ยังนอนกับหมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่หลอกด่าฉันหรือเปล่า ยิ่งนอนน้อยๆอยู่
<laughs> มันงงงงงง
อย่าพึ่งบีมันทั้งฝุ่นทั้งอะไร โอ้อาบน้ำยังเนี่ย
อาบแล้ว
แต่ไม่ได้ ยังไงมันก็ต้องมีไรฝุ่นไรฝุ่นติดตามตัว น่าเกลียด ไปเลย
แต่อาบน้ำแล้วไงไม่มีขนหมาแล้ว
ไปเลยไปเลย นี่พอดีเขาส่งเครื่องดูดไรฝุ่นมาให้ ไอริสโอยาม่าไปเคนหยิบไอ้ยาอย่ามาเตะลูกฉัน ไปหยิบมาดูดไรฝุ่นที่ตัวเธอเลย เนี่ยดูสิ
ดูดอะไรฝุ่นที่ตัวเรา
โอ้ดูสิ บีขนหมาน่ะ มันมีไรฝุ่นไรฝุ่นเชื้อโรคเชื้อโรคเกาะโอ้ดูดตัวไม่พอไปดูดที่นอนด้วย ไม่งั้นเธอไม่ต้องมาเข้าใกล้ลูกฉันนะ เดี๋ยวลูกฉันจะเป็นภูมิแพ้ นุไปเลยไปรีบไปดูด
โอ้โหเฮ้ย โอ้โหไม่ใช่แค่ไรฝุ่นด้วย ขนหมาเพียบเลย ปั๊บ เอาละ ก็อย่างที่พลอยว่านะก็คงจะต้องทำแบบนั้น นะจ๊ะในเมื่อเขาส่งมาให้ได้ใช้ครับนี่คือเครื่องดูดไรฝุ่นครับนี่ Iris Oyama นะครับ เขาส่งมาให้ใช้เพราะว่าเขาบอกว่าเหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับบ้านที่มีเด็กเล็กและสัตว์เลี้ยงเยอะๆแบบบ้านกันนะฮะนี่คือรุ่น ไอ ซี เอฟ เอ ซี สอง ครับอ่ารู้สึกว่าเขาจะมีสองรุ่นอีกรุ่นหนึ่งก็คือแรงตีฟูกก็จะเยอะกว่านี้รู้สึกว่ารุ่นนี้จะตีฟูกได้ หกพัน ครั้งต่อนาทีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ตีได้เยอะกว่านี้คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครั้งต่อนาทีแต่ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะเจ๋งละเมื่อกี้อ่านคู่มือคร่าวๆละใช้ไม่ยากครับโหมดก็จะมีอยู่สามโหมดเดี๋ยวให้เห็นอย่างนี้ก่อนนะโหนี่เครื่องใหม่เลยนะมี Standard มี Low แล้วก็ High นะครับมีวิธีการกดก็คือพอเปิดปั๊บมันจะอยู่ที่ Standard ก่อนนะและถ้าเปลี่ยนโหมดมันก็จะมาอยู่ที่ Low ถ้าต้องการไป High ให้กดปุ่มโหมดค้างไว้สามวินาทีเดี๋ยวทำให้ดูเป็นอย่างนี้ฮะ การใช้มีแค่นี้นะแล้วก็ ขนาดเครื่องก็พกพาแล้วก็เก็บง่ายนี่คือถือว่าตั้งและเก็บได้เลยการใช้ก็แค่ นี่ครับก็สามารถใช้ได้แล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันจะสามารถดูดไรฝุ่นได้ดีจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าไรฝุ่นนี้เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ก่อให้เกิดโรคหอบหืดหรือว่าทำให้เกิดภูมิแพ้ด้วยนี่ก็เป็นภูมิแพ้เห็นแล้วหลักฐานนี่ทั้งขนหมาทั้งไรฝุ่น ซัดเลยเดี๋ยวเราจะได้เห็นว่า ไรฝุ่นที่ดูดออกมามันจะเยอะขนาดไหนเพราะมันจะเก็บอยู่ตรงนี้และการทำงานของเครื่องนี้ครับมันจะใช้แสงในการแสดงว่ามีเยอะหรือมีน้อยถ้าขึ้นเป็นแสงสีเขียวแปลว่ามันสะอาดแล้วถ้าสีส้มแปลว่าเอ้ยยังไม่สะอาดนะแต่ถ้าแดงนี่คือสกปรกสุดเลยแกะเลยนี่ ของใหม่สดๆเลยลองใช้กันเลยครับ มา นี่ อันนี้คือ standard ขึ้นเป็นไฟสีเขียว นี่แค่นี้เลยโห เฮ้ย เฮ้ยนี่ว่า อันนี้คือ standard นะเดี๋ยวผมจะไปให้ดูทั้งสามโหมดเลยละกันเดี๋ยวจะไปที่โหมด low ก่อนจะให้เห็นว่ามันเบากว่านี้เยอะไหมและสุดท้ายก็จะเป็นโหมด high ซึ่งมันมีแรงตีฟูกน่าจะดีที่สุดเลยเป็นผมเดี๋ยวผมจะใช้ high นะแต่เดี๋ยวลอง low ให้ดูก่อน นี่ฮะ อันนี้ low แล้วนะ ก็จะเบาๆเบาๆ ต่อไปเราจะไปที่แรงสุดเลย เอาละ หายไปแล้ว ไม่มีขนหมานะ และที่เห็นตอนนี้ก็มันก็อยู่ในนี้แล้วเนาะซึ่งอันนี้ก็สามารถแกะแล้วไปเทได้ง่ายวิธีการเทที่ถูกต้องเมื่อกี้ดูจากคู่มือคือควรจะล้างในน้ำเนาะเพราะว่าฝุ่นเขาจะได้อยู่ในน้ำเลย ซึ่งการดูดไรฝุ่นเนี่ยคือควรจะดูดทั้งฟูกทั้งผ้าปูที่นอนผ้านวมหมอนและหมอนข้างด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเราทำกันอย่างรวดเร็วแล้วกันเพื่อที่จะรักษาความสะอาดซึ่งจริงๆแล้วบ้านผมเนี่ยก็ทำเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับการดูดไรฝุ่นนะแต่ว่าวันนี้ได้เครื่องใหม่มาลอง work ครับโดยขนาดสำหรับการพกพาแล้วแล้วก็ดูสมรรถนะ คุณภาพแล้วโอเคเลยนี่คือมาตรฐานจากญี่ปุ่นเลยนะครับอ่ะขออนุญาตดูต่อก่อนนะ เหลือผ้านวม ได้เห็นจริงๆเลยว่าเมื่อกี้มันทำงานโดยใช้แสงเป็นการบอกเราว่าคือที่สีแดงเนี่ยก็คือว่ามันสกปรกสุดสีส้มก็คือว่าสกปรกรองลงมา <laughs> แต่สีเขียวคือดีที่สุด นั่นแปลว่าผ้านวมของผมเนี่ยสกปรกพอสมควรเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องบอกน้องแม่บ้านแล้วว่าตอนที่มาดูดไรฝุ่นเนี่ยแค่ที่นอนหรือเปล่าได้ดูดหรือเปล่าในผ้านวมเนี่ย นะก็ทำให้เสร็จเลยแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวก็จะได้ ลงไปหาเมียลงไปหาลูก โอ้ อ่า เรียบร้อยครับนี่ ตอนเก็บก็คือตั้งนี้ได้เลยนะครับเครื่องดูดไรฝุ่นครับของ Iris Oyama ครับ ไอ ซี เอฟ เอ ซี สอง นะครับนี่คือชื่อรุ่นนะครับราคา สามพันสามร้อย บาทและมีการรับประกันหนึ่งปีด้วยจริงๆตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยนะครับก็ไปหาซื้อกันได้เดี๋ยวขึ้นไว้นะฮะว่าช่องทางการติดต่อต้องติดต่อทางไหนนี่ครับ ก็ไปกันที่เพจได้เลยนะครับอ่ะมาดูผลงานนี่ครับ นี่ที่กรองก็สามารถเอาออก มาดูกันว่าไรฝุ่นไหนนี่นี่ โอ้นี่เห็นปะ อยู่ในนี้เต็มเลย ส่วนการทำความสะอาดนะครับก็ควรจะเอาไป ทำความสะอาดในน้ำฝุ่นมันจะได้ไม่กระจายเนาะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะต้องทำความสะอาดทุกห้องนอนเลยเพราะว่าห้องเยอะเหลือเกินนะหลังจากนี้ครับก็ หาลูกจริงๆแหละนะจ๊ะยังไงฝากไว้ด้วย Iris Oyama นะครับ นี่แค่ นี่ทำความสะอาดได้เลยและแค่ตั้งขึ้นปั๊บ ถือว่าเป็นการเก็บได้แล้ว เสร็จแล้ว
เฮ้ย
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังจะมาอีกอย่าเพิ่ง บี สะอาดแล้วจริงปะเนี่ย
ใช่ดิทั้งตัวทั้งเตียง
โอ้ ต้องไปพิสูจน์หรือเปล่า
เอาไปสิปะอ่ะ
ไม่เอาอะแต่เอาจริงๆนะบีตอนนี้เชื้อโรคมันน่ากลัวมากมันกลายพันธุ์เดลต้งเดลต้าเดลอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ่ะ
บีต้องไปอยู่นั่นแหละสักสามวันไป
เพื่ออะไร เพื่ออะไรอยากรู้ทำเพื่อ
กักตัว
โอเคก็สำหรับคนที่อยากจะได้เครื่องดูดไรฝุ่นนะครับก็เลือกที่มันมีคุณภาพอย่าง Iris Oyama รุ่นนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ก็ถือว่าดีนะครับไปติดต่อกันเองนะจ๊ะไปหาซื้อกันไว้ช่วงนี้ก็ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพความปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เรื่องของเชื้อโรคเรื่องของไรฝุ่นด้วยนะจ๊ะ
ใช่ไปเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเชื้อโรค ไปชิวชิวชิวออกไปเอาชิว
บาย
บ้า